โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมมีเว็บเทรดฟรีมาแนะนำนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเทรดฟรีนะครับ แต่เขามีโบนัสเทรดได้ฟรีนะครับ หรือเขาแจกโบนัสฟรีนะครับ30 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ก็เราสามารถเอาโบนัสอันนี้นะครับไปเทรด ได้กำไรเราก็สามารถทำการถอนได้เลยนะครับ แต่เราจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถสมัครรับได้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ หรือครบอายุ 18 ปีแล้วนะครับ ก็สามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่ามันสมัครยังไงนะครับ แล้วก็เทรดยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับ ก็เว็บนี้เป็นเว็บที่ถูกกฎหมายนะครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่าเป็นเว็บผิดกฎหมายก็สามารถไปศึกษารายละเอียดได้เลยนะครับ ก็ไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับ
Why'd you go and tear me apart? If you're gonna come back when you are not alone. It's messed up how you give me these scars.
โอเคครับ ก็วิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตรงที่เริ่มต้นด้วย 30 ดอลลาร์ฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือสำหรับใครที่คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามานะครับ มันก็จะเจอในส่วนของหน้าลงทะเบียนเลยนะครับ ก็ให้เราใส่ช่องแรกหรือช่องที่ 2 ตรงนี้นะครับ ตรงอีเมลก็ให้เราใส่อีเมลได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ก็เราจะต้องตั้งในส่วนของพิมพ์ใหญ่นะครับ ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ อะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะต้องมีตัวเลขด้วยนะครับจำนวน 10 ถึง ไม่ใช่นะครับ เราจะต้องมีรหัสผ่านความยาวอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 นะครับ แล้วก็เราจะต้องมีประมาณว่า สมมุติประมาณนี้นะครับ ใส่ ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วยพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด เราใส่ตัวเลขครบแล้วนะครับ ก็ให้เราใส่ อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นดอกจันหรือ ที่เป็น ลบอะไรพวกนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถตั้งรหัสผ่านได้นะครับ หลังจากมันเป็นสีเขียวๆหรือประมาณนี้นะครับ เราก็รหัสผ่านอันนี้สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดที่ถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก็หลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับ มันก็จะส่งอีเมลเข้ามาในส่วนประมาณนี้นะครับ โปรดเช็คที่อีเมลของคุณนะครับ ก็ให้เราไปที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ให้เราไปตรงที่อีเมลของเรานะครับ มันก็จะส่งเข้ามาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรากดตรงที่ ยืนยันอีเมลของท่านได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดยืนยันแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อีเมลของคุณได้รับการยืนยันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ในส่วนของตรงล็อกอินนะครับ ก็ให้เราใส่อีเมลที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอในส่วนของหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็เขาจะเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับ ยืนยันบัญชีของท่านนะครับ เพื่อรับ30ดอลลาร์นะครับ ไม่จำเป็นต้องฝากเงินนะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องฝากเงินนะครับ เราสมัครยืนยันตัวตนเสร็จเราก็จะได้รับในส่วน30ดอลลาร์ฟรีๆเลยนะครับ เราสามารถกดรับเองได้เลยนะครับ ก็ท่านมีเวลา 30 วันนะครับ ที่จะรับโบนัสแบบไม่ต้องฝากเงินนะครับ ก็คือ หลังจากเราสมัครเข้ามานะครับ มันจะมีเวลา 30 วันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รับภายใน 30 วันก็จะหายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีโบนัสอะไรอีกเยอะเลยนะครับ ก็โบนัส 100% โบนัส 20% นะครับ ก็ในส่วนโบนัสตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ500ดอลลาร์นะครับ อย่างที่เพื่อนๆฝากเข้ามา500ดอลลาร์เพื่อนๆก็จะได้รับอีก500ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ 20% ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนที่เราจะรับก็คือโบนัสไม่ต้องฝากเงิน30ดอลลาร์นี้นะครับ ก็ให้เราไปทำการยืนยันบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงที่ ยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งในส่วนของหน้ากรอกข้อมูลส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้เราจะต้องใส่ข้อมูลจริงเลยนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็หมายเลข เบอร์มือถือนะครับ ก็กรอกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถ ไปทำในส่วนของแอปก็ได้นะครับ ก็ในส่วนของแอปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store ได้เลยนะครับ ก็ให้เรามาตรงที่แถบภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ หรือมันก็จะเด้งเตือนขึ้นมาตรงหน้าจอให้เราเลยนะครับ ว่าให้เราไปยืนยันโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้เรากดตรงที่ยืนยันโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ อันแรกนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรากดต่อไปได้เลยนะครับ ก็ เหมือนกันเลยนะครับ ก็ให้เราใส่ชื่อ จริงนะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ ก็ชื่อกันไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ก็เราจะต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดแล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมไม่สามารถทำให้ดูได้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำการสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอน ประมาณคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมใส่มั่วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงได้เลยนะครับ เพราะว่าบัญชีอันนี้ผม สมัครเพื่อทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เราจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถสมัครได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ที่อยู่เป็นตามจริงเลยนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมใส่มั่วนะเพื่อนๆไม่ต้องใส่ตามผมนะครับ เพราะว่าผมจะทำให้ดูขั้นตอนเฉยๆนะครับ ก็กดดำเนินการ ต่อไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่เบอร์มือถือนะครับ ก็ใส่แค่ 9 ตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมีบวก66ด้วยนะครับ แล้วก็ เขาจะถามว่าถ้าเคยศึกษาการศึกษาด้าน Forex หรือเคยซื้อขาย ถ้าสำหรับใครที่ไม่เคยซื้อขายก็กดไม่ใช่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดข้าพเจ้าอะไรพวกนี้แล้วก็ดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะต้องไปอัปโหลดเอกสารนะครับ ก็กดตรงที่อัปโหลดเอกสารได้เลยนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับเราจะต้องใช้ ก็กดติ๊กตรงนี้นะครับ ยืนยันนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้เรากดตรงที่อัปโหลดเอกสารตรงนี้นะครับ ก็อันแรกก็คือ หลักฐานที่อยู่นะครับ มันจะให้เราอัปโหลดหลักฐานที่อยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่มีหลักฐานที่อยู่ก็สามารถใช้ statement ธนาคารได้เลยนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถอัปโหลดได้เลยนะครับ มันจะมีบัตรประชาชนอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่อยู่นะครับ ก็2อันนี้นะครับ อย่าลืมอัปโหลดนะครับ แล้วก็ให้เขาตรวจสอบนะครับ หลังจากเขาตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถไปกดรับโบนัสฟรีๆได้เลยนะครับ ในส่วนตรง30 ดอลลาร์นี้นะครับ ก็เลือกหา 30 ดอลลาร์นี้นะครับ แล้วก็กดรับโบนัสตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะรับก็เราจะต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากเรายืนยันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่เบอร์แล้วก็รอรับ OTP แล้วก็ใส่ OTP ในส่วนตรงนั้นแล้วก็รับได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากเราได้ ในส่วนของ โบนัสมาแล้วนะครับ ก็ให้เรา สามารถไปซื้อขายได้เลยนะครับ ในส่วนแจ้งราคาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตารางสางอะไรตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราสนใจในส่วนของแจ้งราคาแล้วก็คำสั่งตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับคร่าวๆนะ ก็วิธีการเล่นนะครับ มันจะมีหลายแบบนะครับ ก็จะมีบัญชีทดลองด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นบัญชีจริงก็จะเป็นบัญชีจริงเลยนะครับ ก็ในส่วนบัญชีทดลองจะไม่สามารถถอนได้นะครับ ก็เขาจะเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับ เป็นบัญชีทดลองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรามาตรงที่แจ้งราคาตรงนี้นะครับ แล้วก็คำสั่งของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าเรา buy หรือ sell อะไรไว้นะครับ ก็ตรงนี้ผมติดลบอยู่ที่ประมาณ 28-27 ดอลลาร์นะครับ ก็อันนี้เป็นบัญชีทดลองนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราสามารถใช้บัญชีในส่วนตรงนี้เพื่อ ฝึกเทรดได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เทรดไม่เป็นก็ค่อยๆฝึกนะครับ ก็อย่าไปเชื่อในส่วนของผู้รับเทรดอะไรพวกนี้นะครับ เราจะต้องเทรดด้วยตัวเองนี่แหละนะครับ ก็ในส่วนรับเทรดพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมิจฉาชีพนะครับ ก็อย่าไปหลงนะครับ ก็ในส่วนการเทรดนะครับ มันไม่มีใครรับเทรดอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเขาเทรดเป็นเขาก็เทรดเป็นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรามาในส่วนของแจ้งราคาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคู่นะครับ ว่าเราจะเทรดอะไรนะครับ อย่างเช่นผมจะเทรดทองก็กดเข้าไปตรงที่ทองนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขของ โบนัส30 ดอลลาร์นะครับ เราจะต้องเทรดอย่างน้อย 5 คู่นะครับ ก็คือ อันนี้ 1 คู่ อันนี้ 1 คู่ อันนี้ 1 คู่ 1 คู่ 1 คู่ ให้เป็น 5 คู่นะครับ อย่างเช่น ผมเทรดทองไว้ 1 คู่นะครับ แล้วก็ GJ อะไรพวกนี้ 1 คู่นะครับ สมมุติกด buy ไปนะครับ ก็ให้มันได้ 5 ออเดอร์นะครับ หรือ 5 คู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผม buy หมดเลย ผม buy มั่วนะครับ อันนี้ผมมั่วนะครับสำหรับใครที่จะเทรดจริงๆ ก็ไปศึกษาให้ดีๆนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ว่าเราจะซื้อด้วย ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ ก็การซื้อง่าย ๆ ก็คือเราสามารถเพิ่มหลอดอะไรพวกนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็บางทีมันจะไปเผลอกดผิดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถกดปิดได้เลยนะครับ ในส่วนถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับ ใครที่ชอบแบบนี้ก็เราสามารถตั้งในส่วนหลอดตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วน TPSL อะไรพวกนี้เราสามารถมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากผมกดซื้อไป 5 คู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการ ปิดกำไรในส่วน 5 คู่ให้อันนี้ให้ได้พร้อมๆกันนะครับ หรือพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี กำไรมากกว่า 5 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถทำการถอนได้เลยนะครับ แต่เราจะไม่สามารถถอนในส่วนโบนัส 30 ดอลลาร์ได้นะครับ ในส่วนโบนัส 30 ดอลลาร์ไม่สามารถถอนได้นะครับ เราถอนได้เฉพาะในส่วนกำไรที่เราเล่นได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ให้ได้อย่างน้อย 5 คู่นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ หลังจากเราบวกหรือกำไรแล้วนะครับ ในส่วนเล่น 5 คู่ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราได้กำไรก็สามารถทำการไปถอนได้เลยนะครับ ว่า ในส่วนถอนเงินตรงนี้นะครับ เราสามารถไปถอนได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นบัญชีทดลองจะไม่สามารถถอนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ หรือสำหรับใครที่ อยากจะเล่นบง MT 5 MT4 อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเล่นได้นะครับ ให้เรามาตรงที่ เว็บไซต์นะครับ ให้เรามาตรงที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ ก็ให้เราดูบัญชีของเรานะครับว่าเป็น MT4 หรือ MT5 นะครับ ก็ไปโหลดตรง Play Store หรือ App Store ได้เลยนะครับ ก็ในส่วน MT4 MT5 มันจะเล่นง่ายกว่าแอปนะครับ ก็แล้วแต่คงนะครับ ก็ให้เรามาตรงที่ประมาณนี้นะครับ แล้วคือ ให้เรามาตรงที่ยอดของเรานะครับ แล้วก็กดตรงที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับ มันจะมี ข้อมูลอยู่นะครับ ก็ให้เราเอาเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็หมายเลข MT ของเรานะครับ ไปใส่ใน MT4 MT5 ได้เลยนะครับ ก็นี้ผมอยู่ในแอป MT5 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำในส่วน MT5 ให้ดูนะครับ ก็ให้เรากดมาในส่วนของ 3 ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปในส่วนของการจัดการบัญชีตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดบวกนะครับ แล้วก็ค้นหาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เราไปคัดลอกในส่วน เซิร์ฟเวอร์อันนี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์อันบนสุดนะครับ คัดลอกเข้ามานะครับ แล้วก็ ค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดค้นหานะครับ มันก็จะเป็น SM Global อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัว 7 นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น 7 นะครับ ก็ให้เราคัดลอกหมายเลขนะครับ หลังจากเรา คัดลอกหมายเลขนะครับ แล้วก็ มาใส่ในส่วนตรงลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ เป็นหมายเลขนะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปตั้งรหัสผ่านนะครับ เพราะว่าเรา จะไม่สามารถเข้าได้นะครับ ไม่งั้นให้เรามาตรงที่นี่นะครับ กด3ขีดตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับ จะเป็นรหัสผ่านเทรดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่รหัสผ่านเข้าสู่ระบบนะครับ ก็มันจะมีหลายรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านโปรไฟล์นะครับ แล้วก็รหัสผ่านบัญชีเทรดอะไรพวกนี้นะครับ รหัสผ่านที่ ใช้สลับดูได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ มันสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ ก็ให้เรามาตรงที่รหัสผ่าน ของบัญชีเทรดนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสผ่าน ได้เลยนะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาใส่ตรงรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดลงชื่อได้เลยนะครับ หลังจากเรากดลงชื่อแล้วนะครับ มันก็จะเจอในส่วนของ ประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นในส่วนของ FN นะครับ หรือเราสามารถกดเข้าใช้ได้เลยนะครับ หรือลงชื่อเข้าใช้นะครับ หลังจากเรากดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากเราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นชื่อของเราแล้วก็นามสกุลของเราโชว์ตรงชื่อตรงนี้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นบัญชี demo นะครับ หรือบัญชีทดลองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปตรงที่การ์ดแล้วก็ไปซื้อไข่ได้เลยนะครับ ในส่วนการ์ดตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาตรงที่คู่ตรงนี้นะครับ มันสามารถกดพวกคู่เงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะเทรดคู่อะไรพวกนี้นะครับ พวก EJ อะไรพวกนี้เราสามารถเพิ่มได้เลยนะครับ EUR USD อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถมากดเพิ่มได้เลยนะครับ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปเทรดได้เลยนะครับ หลังจากเราได้กำไรก็สามารถเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ของเว็บไซต์ XM นะครับ แล้วก็ทำการไปกดถอนได้เลยนะครับ ก็ให้เรามาตรงที่ยอดจริงของเรานะครับ แล้วก็มาฝากหรือมาถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ